สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมแชมป์จากช่องยอดแชมป์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Yugioh Master Duel คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่อัดเกมนี้แหละครับ คือจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเล่น Duel Monster นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คกาชากัน เปิดกาชากันนั่นแหละครับ นี่ เราแพ็คที่ผมเล็งๆไว้ก็คือแพ็คนี้ เป็นแพ็คใหม่ที่เกมทางค่ายโคนามิเพิ่งลงมาเนี่ยแหละครับ เป็นแพ็คไอ้ Ultimate Sparkle ในแพ็คนี้หลักๆมันก็จะมีพวกไอ้ เอ็ก วาย แซด ตัวใหม่ แล้วก็พาคิออนตัวใหม่ แล้วก็มีบูไอตัวใหม่ด้วย วันนี้เราจะมาเปิดกันสักประมาณ สี่พัน เพชรนะครับ นี่ ตัวอย่างก็จะมีพวกนี้ นี่ อ่าเดี๋ยวลองเปิดดู อืม ดี วาย Golden Shadow Dragon เนี่ย เด็กลูเดียน เด็กลูเชียนเหรอ นี่กับตัวเนี้ยที่มาใหม่ครับ Blue Eye Ultimate Spirit Dragon อืม เรามาดูกันดีกว่าว่า ผมจะเปิดมันได้หรือเปล่า เอาครับ ตูมแรกก็เป็น สิบแพ็คนี่แหละครับ ไป ตูมที่หนึ่ง สตาร์ท มาเดี๋ยวดูซิ โอเค มีสีม่วง มีสีรุ้งสองบะสองแพ็ค โอเค มา มาดูกัน open แพ็คที่หนึ่ง โอ้ แพ็คแรกเกลือครับ ไป แพ็คต่อไปกันครับ นี่ แพ็คนี้รุ้ง แปลว่ามี ยู อาร์ อ่ะ เปิด ชึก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  โอ้ เอ้ย เออจริงๆครับ ผมยังไม่มี Blue Eye Spirit Dragon นะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่ เฮ้ย เปลี่ยนสี เป็นสีทอง มีโฮปด้วย ไหน ดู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  โอ้ เหลืองสามใบแฮะ ไหน ใบที่หนึ่ง โอเค ใบที่สอง โอเค เซตนี้เป็นของ เอส วาย แซด Union Monster เซตใหม่นะครับ โอเค ไป ไปต่อครับ ได้ อาร์ สามใบ อืม อันนี้มี ยู อาร์ ด้วย โอ้ ไหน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  โอเคครับ Maiden of White อันนี้เอาไว้รู้สึกจะเป็นเสิร์ชเวทกับดักได้ อันนี้มีการันตี ยู อาร์ มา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  ผมอาจจากเครื่องเกม Nintendo นะครับ เฮงโอ้ย เอ้ย โอเคหนึ่งนะ โอเคครับ สวายชาย Infinity Dragon ไปต่อครับไปต่อ ไป โอ้อันนี้เกลือแฮะ เอ้ย ปิ้งเอ้ยลุงด้วย นั่นแหละไหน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  ชึบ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  แฮม โอเคครับไปเล่นออฟไวเหมือนเดิม ก็ดีครับน่าจะได้ใช้อยู่ โอเค การันตี ยู อาร์ สองใบ อืม อะไรอะ สองตัวเนี่ย ได้ใช้ไหมเนี่ย แดกเดมิส มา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 เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยดูว่าทำอะไรได้นะครับ มาเปิดไว้ก่อน มันไม่ใช่เป้าหมายของเรา โอเคของสำหรับ Union Monster แล้วก็ ไอ้นี่ได้ ไอ้นี่ถ้าทาคิออนทาไมเกชั่นเออใบนี้ดีครับใช้จากมือได้เป็น hand trap ไปแพ็คที่สิบมันน่าจะเกลือนะเนี่ย แฮม อะไรวะ เอส อาร์ อืม Special Summon Monster Effect Zombie อ๋อโอเค ไอ้นี่เป็น โอเคครับโอ้ได้อยู่นะ ดีอยู่ ได้ ยู อาร์ ตั้งหกใบเนี่ย แล้วก็ เอส อาร์ อีกแปดใบโอเคครับโอเคตูมที่หนึ่งก็ โอเคครับเซตที่หนึ่งก็ไม่เร็วเลยไปครับเซตที่สอง นี่ฟุบเอาโห ไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะ ไม่มีลุงเลยไม่มีการันตีเลย แค่นี้อาจจะเกลือเซตนี้อาจจะเกลือ ไปเซตที่หนึ่ง เกเปิด เออเกลือไว้ โอเคครับ อืม อืมไปกันต่อครับ ไม่เป็นไร เรายังได้อีกสองตูม ไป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  อืม อย่าไปซีเรียสครับ เรามาลุ้นเล่นๆกัน โอเค Transmigration หนึ่งใบ ดูทรงแล้วน่าจะจัด X Y Z นะเนี่ย มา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  Ultimate Spirit นะ ฉันจะเป็นประธานบริษัท <laughs> เฮ้ย เกลือ เฮ้ย อันนี้มีสายฟ้าม่วง ชิบอ้าว เฮ้ย ยังไง เอ้ย สปิริตตัวที่สอง ยังไงสปิริตก็ได้ใช้นะครับ โอเคอยู่ มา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 แพ็คที่เจ็ดละ แพ็คที่เจ็ดของตัวที่สองเอ้ย เปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง สีทอง ปุ๊บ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 โอ้ย กะกะเกลือ มันเกลือเนี่ย ไปแพ็คที่แปดของตัวที่สอง อืม ไปไปกันต่อ ถ้าเล่นในคอมนี่คือใช้เมาส์ลูดได้เลยนะ ไม่ต้องมารอเปิดทีละใบแบบนี้ โอเคครับ ได้ใช้ไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้มัน โอเคอยู่นะ อะไรอะ Indigo Eye Silver Dragon อืม ของสำหรับ Blue Eye โอเคครับ น่าจะต้องได้ใช้ อ่า แพ็คที่สิบ อ่า สายฟ้าอันเดียว มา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  เหลืองไปหนึ่ง ชิวุบอ่า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน โอ้ สำหรับ แมชชีนไทย โอเคครับ โอ้ ตูมที่สองเกลือนะครับ เกลือ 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 มา ยังไม่หมดครับ ยังอีกสองตูม ไป ตูมที่สาม เอ้ย การันตี โอ้ แต่เหลืองเต็มเลย เรามาดูกัน อืม เหลืองเจ็ดแพ็คอ่ะ พอได้อยู่นะ อืม ยังไงครับ ยังไง จะออกก็ออกมานะ ชึบ เออ ชักเริ่มท้อแล้วสิ ไป ชั่วเฮ้ย ได้ใช้ไหมเนาะ อืม เริ่มซ้ำแล้วกัน เริ่มไม่ค่อยมีอะไรใหม่แล้ว เฮ้ยการันตีไหนมาดิ ดูดิได้ไหม ไอคิออน บูไอสักตัว เฮ้ยชุบอืมสำหรับบูไอ ยู อาร์ อาจจะได้ใช้ ข้ามไปก่อนก็ได้ครับ อืม เงียบกริบเลย โห นี่เปิดตัวอย่างดีนี่จะล่วงอย่างหมาไหมเนี่ยเปิดอย่างหงล่วงอย่างหมาเนี่ย อืม อ่ะ แพ็คสุดท้ายของตูมที่สาม โอ้ โอ้ย อ่ารวมๆเกลือนะครับเกลือได้ ยู อาร์ หนึ่งใบ มา ตูมสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ ไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้เลย มาแพ็คที่หนึ่งของตูมที่สี่ ไปยังไง อืม ได้มาเต็มเลย มันเริ่มไม่มีใบใหม่แล้วครับ หืม มี ยู อาร์ ตัวท้าย ปุ๊บอะไรเนี่ย เอ้ย นี่ไง ได้แล้ว บู ไอ Ultimate Spirit Dragon โอเค นี่อะไรเนี่ยโอ้โห เป็น ไอ้นี่เด็กจินนี่ โอ้ ไป หืมเฮ้ย ทาคิออน Galaxy Eye ทาคิออน Primal โอเค อันนี้ได้ใช้ครับ อืมไคเซอร์ซีฮอร์ตัวใหม่ ตัวนี้ได้ไปแล้ว Neo ไคเซอร์ซีฮอร์ ไป อืม โอ้ ใบนี้ได้สามอีกแล้ว ไปใช้เนาะ โอ้โห เงียบเลย ดูเหมือนดวงจะหมดละ ฟิชชิ่ง แพ็คที่เก้าของตูมที่สี่ยังเงียบครับ อืม อืม มา การันตี ยู อาร์ ไหนนะเป็นใคร พุบพุบอ่า ไปเนี่ย เฮ้ย การสำหรับเผาเครื่องจักรอีกไหมเนี่ย normal union โอเค ใส่ union อืม โอเคครับ โดยรวมก็ได้ Ultimate Spirit มาอยู่ อืม ดวงรวมๆก็ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันว่าว่ารวมๆแล้วเราได้อะไรมาบ้าง โอเค โอเค เรายังไม่ได้ทาคีออนตัวเก่านะครับ แล้วก็ ดี วาย Golden Shadow ก็ยังไม่ได้ ยังขาดอีกเยอะเลย โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ มาเปิดกาชาเล่นๆ จัดว่า สี่พัน เพชรดวงก็กลางๆนะครับ พอแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ